สวัสดีครับทุกคนครับผม ToppJirayut นะครับ ก็วันนี้ที่โต๊ะผมเนี่ยนะครับเป็นแคมเปญข้างในของ Bitkub นะครับให้ตรงกับวันเด็กแห่งชาติของเรานะครับซึ่งในปีนี้เราก็จะมีแคมเปญข้างในบริษัทนะครับมาช่วยน้องๆนะครับโรงเรียนวัดตำหนักเหนือนะครับจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีน้องๆประมาณ ห้าสิบ คน นะครับทาง Bitkubber เราก็ได้คิดแคมเปญเอาของใช้แล้ว กับพนักงาน Bitkubber ทุกคนเนี่ยในองค์กรของเรามาบริจาคให้กับน้องๆกัน แล้วก็มีเนี่ยครับสมุดมีเทียนสีมาช่วยสนับสนุนเป็นอุปกรณ์ให้กับน้องๆนะครับในการเรียนการสอนด้วย วันนี้นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมตกแต่งปกหนังสือที่จะมาบริจาคให้กับน้องๆกัน
พวกเราชาว Bitkub นะครับขอให้น้องๆมีความสุขมากๆนะครับในวันเด็กนะครับผมโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับช่วยกันสร้างประเทศนะครับพี่เน่นะครับเป็นตัวแทนของชาว Bitkubber นะครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนมามอบให้กับโรงเรียนวัดตำหนักเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณชาว Bitkubber มากๆนะครับที่ร่วมกันทำกิจกรรมนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ
โรงเรียนวัดตำหนักเหนือชื่นวิทยานุสรณ์นะครับขอขอบพระคุณนะครับทางบริษัท Bitkub เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้อนุเคราะห์นะครับในเรื่องของรางวัลแล้วก็ของขวัญให้กับเด็กๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆได้เติบโตไปเป็นกำลังของชาติในอนาคตต่อไปครับขอบคุณมากครับผม